ค่ะ มื้อนี้สิพามาชมสวน อันนี้เป็นสวนอิ่มสุขสาขา2ซึ่งก็คือสวนที่พัดเฮ็ดอยู่บ้านพักเนาะค่ะ บ้านพักที่ทำงานนะ อันนี้ก็คือห้องพักนะ ห้องพักน้อยๆอยู่นี่ ข้างหลังตอนแรกมันเป็นนั่น ตอนแรกข้างหลังมันสิเป็นป่ารกๆนะคะ นี่สิเป็นประมาณนี้ นี่เลย แบบนี้เลย เป็นดินแบบแข็งมาก นี่มันจะเป็นรกๆ หญ้าคาขึ้นเต็ม ก็เลยมาถางออกนะคะ แล้วก็คิดว่าเอาแนวมาปลูกมันก็จั่งสิ มันก็เป็นตาเบิ่งจั่งซี้น่ะแหมค่ะ ย้านงูย้านอิหยังมานำจั่งซี้ เราก็ได้แปลนมัน อันนี้เพิ่งมาปลูก เนี่ย อันเนี้ยเพิ่ง อันนี้ของปีที่แล้วนะคะ อันนี้ก็ปลูกปีที่แล้วนะคะ ใบเตย ใบเตยปลูกปีที่แล้วก็ตะไคร้ ตะไคร้บ่ค่อยงามปานใด นี่ ปลูกยากอยู่ ผู้ใดมีเคล็ดลับดีๆ ปลูกตะไคร้ นี่ขึ้นส่ำนี่ล่ะเนาะ อันนี้กะเพรานะคะ อันนี้ใบกะเพรา นี่กะเพรา มันเกิดเองเด้อนี่ ต้นนี้บ่ได้ปลูก อันนี้ก็เกิดเอง อันนี้เป็นผัก นี่นะคะ ใหญ่เร็วอันนี้ ใหญ่เร็วแรง ผักคือแบบใหญ่เร็วคักอยู่ เนาะ นี่ต้นนี้นี่งาม งาม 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 งามค่ะ ดูผัก อันนี้ก็คะน้านะคะ คะน้าใหญ่ขึ้นมาเร็วนะ คะน้านี่ปลูกง่าย ตัวนี้เตรียมดินว่าสิปลูกผักชี ผักชี มีต้นหอม แซมกันไปเบิด อยากปลูกอันใดก็ปลูกนะ แซม หอมก็แซมไปนะคะ สปริงเกอร์ใส่หัวเดียวเนาะ ต่อก๊อกน้ำมาจากหลังห้อง อันนี้มะเขือเทศ มะเขือเทศนะคะ เป็นดอกแล้ว อันนี้ก็เพาะไว้แปลงแล้วก็เอามาลงดิน เอาใส่แค่ปุ๋ยขี้วัวซื่อๆนะคะ ปุ๋ยขี้วัว มื้อวานเพิ่งมามัดให้มันขึ้นข้างๆเนาะ อันนี้บักพริก <laughs> เกิดเอง บักเขือถางไปมื้อวานนี่เห็นต้นมันล้มก็เลยที่โตนเนาะ นี่บักเขือปลูกปีที่แล้ว ปลูกปีที่แล้วก็เที่ยวตัด มันก็ขึ้นใหม่ ต้นหอม พื้นที่อิหยังมีหม้องใดเสียบลงไป อยากปลูกอิหยัง ปลูกไป อันนี้เป็นกวางตุ้งนะคะ สลัด สลัดมีต้นเดียวเกิดเอง <laughs> แต่งาม งามคัก กวางตุ้ง ปลูกนี่แหละ ปลูกแค่นี้ เอา ตรงนี้ นี่ค่ะ นี่เป็นดอกไม้ มีเป๋มานอน นอนชมสวน เดี๋ยวพัชสิพาไปเบิ่งทางหน้าบ้าน หน้าบ้านพัก นี่ อันนี้เป็นขี้ดินที่เป็นหินน่ะ หินแดงอะ แล้วก็มาปลูกเพื่อบ่ให้มันรกเนาะ นี่ มีคือกัน มะเขือเทศนะ ข้างหน้าบัก เนี่ย มะเขือเทศกำลังงาม คะน้าคือกัน คะน้า มะเขือเทศ คะน้า ผักกาด ผักกาดเขียวปี นี่มีผักบุ้งเด้ หน้าบ้านผักบุ้งกำลังงามเลย ผักบุ้งกำลังงามเลยจ้า หว่านไปเนาะ อันนี้ต้นหอม ปลูกหม้องนี้ทางล่างนี่เป็นท่อน้ำนะ ท่อระบายน้ำนะ ทางล่างเนี่ย แค่พื้นผิวอะ ปลูกเอาแค่พื้นผิวซื่อๆ นะ เอาดินมา เป็นท่อระบายน้ำ บักหุ่งเราปลูกปีที่แล้ว ได้กินหน่วยสุกแล้วเด้ ปลูกของปีที่แล้วนะนี่ มีหน่วยกำลังอันนี้ แล้วก็ได้กินหน่วยสุกแล้ว เดี๋ยวเอาไปสู่พี่ที่ทำงานกินนำ บักพริก ช่วงนี้ เดี๋ยวนี้บักพริกบ่ค่อยงาม อันนี้ก็ นี่ก็ผักกวางตุ้ง กวางตุ้ง ตรงนี้ปลูกดาวเรืองเนาะ เพราะมันมีดอกไม้แหน่ นี่พริก นี่ อันนี้ก็คือหน้าบ้านพักนะคะ นี่ ปลูกส่ำนี้นะ โอเค นี่ปลูกส่ำนี้ งานอดิเรก หลังเลิกงาน พอได้เบิ่งได้แยงนะคะ โอเค ได้มีเคล็ดลับดีๆ ก็มาบอกกันได้เด้อ ไปแล้ว บ๊ายบาย